มีผู้ชมทักมานะครับว่าเพิ่งมีสินเชื่อออกมาใหม่นะครับ เป็นลักษณะในแอปกู้เงินออนไลน์ครับผมขอรายละเอียดหน่อยนะครับ ทางเราก็ได้ไป recheck นะครับแล้วก็ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาทำคลิปนี้แล้วครับ ให้กับผู้ชมท่านอื่นๆได้ทราบไปพร้อมๆกันครับ สินเชื่อหรือแอปกู้เงินออนไลน์ตัวนี้นะครับเขาใช้ชื่อว่าสยามดิจิตอลเลนดิ้งนะครับหรือเรียกย่อสั้นๆว่าสยาม ดี แอล นะครับนี่เลย ชื่อนี้จะเป็นชื่อเดียวกับชื่อบริษัทนะครับผม ตอนแรกนะครับถ้าทุกคนนะครับพิมพ์สยามดิจิตอลเลนดิ้งใน Google นะครับมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับผม แต่ถ้าสมมุติเราคลิกไปที่บรรทัดแรกนะครับ มันจะเข้าไปสู่หน้านี้ครับพอเปิดเข้าไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์เขานะครับ เจอภาษาอังกฤษล้วนๆเลยครับผม เราก็ดูแล้วเอ๊ะ แล้วเขาสัญชาติไทย หรือเขาทำเพื่อให้คนต่างชาติหรือคนไทยกู้ยืมกันแน่นะครับ จากที่ไล่ดูลงไปเรื่อยๆ ในหน้าแรกของเว็บไซต์เขาตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาพยายามสื่อสารกับคนต่างชาตินะครับผม เพราะว่าภาพลักษณ์ที่เขาทำไว้นะครับ ทุกคนดูนะครับ น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ แต่อย่าพึ่งนะครับ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าไล่ลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเห็นที่อยู่ที่ติดต่อบริษัทเขานะครับ พร้อมกับอีเมลติดต่อนะครับ ดังนั้นผมออกไปจากหน้านี้ก่อนนะครับ ผมย้อนกลับไป ยังอยู่ที่หน้าค้นหาของ Google นะครับ เห็นไหมครับ จะมีบรรทัดหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นสินเชื่อบุคคลคู่ใจสำหรับลูกค้า เป็นภาษาไทยอยู่บรรทัดเดียว ผมลองคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ผมเชื่อว่าอันนี้หลาย ๆ คนคงเข้าใจง่ายหน่อย เพราะเป็นภาษาไทยนะครับ เรามาขยายความกันดูว่าแล้วบริษัทสยามดิจิตอลเลนดิ้งเขาคือใครกันนะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆ ในคลิปต่อไปนะครับ อย่างข้อแรกเลยนะครับ สินเชื่อสยาม ดี แอล หรือที่ย่อมาจากสยามดิจิตอลเลนดิ้งเนี่ยเขาบอกว่าคืออะไรนะครับเขาคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินน้องใหม่จากบริษัทสยามดิจิตอลเลนดิ้งจำกัด ผู้ให้บริการทางการเงินน้องใหม่ ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท บีกริมจำกัดมหาชนครับ วัตถุประสงค์ส่งเสริมและสนับสนุนให้ลูกค้าชาวไทย สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างเหมาะสมผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล หรือช่องทางออนไลน์ของบริษัทเขาครับ ตรงนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ในสไลด์นี้เลยว่าบริษัทสยามดิจิทัลเลนดิ้งจำกัดเนี่ยเขาคือใครนะครับ จากข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยประกอบธุรกิจประเภทกิจกรรมทางการเงิน และการประกันภัย โดยให้บริการด้านการให้สินเชื่ออื่นๆ ซึ่งมีได้จัดไว้ในประเภทที่อื่น แล้วก็วันเดือนปีที่เขาจดทะเบียนนะครับเขาจดทะเบียนเมื่อวันที่ สาม กันยานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ มาถึงวันนี้ก็ประมาณ สี่ ปีกว่าๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรากลับไปดูที่ตัวรายละเอียดสินเชื่อตัวนี้กันครับ มาถึงข้อนี้ที่เขาบอกไว้นะครับว่าสินเชื่อดิจิตอล ดี แอล เนี่ยน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ สินเชื่อสยาม ดี แอล เนี่ยก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับที่มาจากบริษัทสยามดิจิตอลเลนดิ้งจำกัด ซึ่งบริษัทนี้นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของมาสิกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ที่ได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัทบรีกิมจำกัดมหาชน และได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ สินเชื่อบุคคลสยาม ดี แอล นะครับเขาจะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับเป็นสินเชื่อบุคคลสยาม ดี แอล แบบสวัสดิการนะครับก็สำหรับพนักงานบริษัท บีกริมนะครับและแบบที่สองนะครับเป็นสินเชื่อบุคคลสยาม ดี แอล สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับผมว่าหลายๆท่านสนใจตัวนี้ใช่ไหมครับโดยอัตราวงเงินกู้สูงสุดนะครับไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ และเจ้าตัวดอกเบี้ยก็จะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับตามที่กฎหมายกำหนดครับตรงนี้นะครับมาดูเงื่อนไขการสมัครนะครับเงื่อนไขการสมัครเขาบอกหนึ่งนะครับเป็นบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำนะครับสองนะครับรายได้เริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับส่วนในคุณสมบัติผู้สมัครนะครับข้อแรกนะครับคุณต้องเป็นคนไทยนะครับมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับข้อสองนะครับเป็นบุคคลทั่วไปนะครับที่มีอายุงานนะครับหกเดือนขึ้นไปนะครับไม่อยู่ในช่วงทดลองงานนะครับก็คือผ่านการทดลองงานแล้วนั่นเองครับแล้วเอกสารล่ะใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับจะเป็นหนังสือรับรองรายได้หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับหรือจะใช้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็ได้ครับสองนะครับใช้ statement ย้อนหลังที่เรารับเงินเดือนนี่แหละครับผมย้อนหลังหนึ่งเดือนครับก็มาถึงใจความสำคัญนะครับว่าถ้าเราอยากจะสมัครทำยังไงนะครับวิธีก็คือเราจะสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับผ่านแอปกู้เงินของเขานะครับผมซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ครับแอปสินเชื่อสยาม ดี แอล เป็นลักษณะเงินก้อนทันใจ รู้ผลอนุมัติไวสุดใน สิบห้า นาทีนะครับ ใครลองแล้วเป็นยังไงกันนะครับคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ สไลด์นี้บอกว่าเป็นบริการออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ สะดวกสบายรับโอนเงินเข้าได้ทุกธนาคารนะครับ ส่วนสไลด์นี้บอกว่าบริการโปร่งใสให้สินเชื่อที่เป็นธรรม อันนี้ก็ต้องลองดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ สามารถตรวจสอบข้อมูลง่ายๆนะครับ ผ่านแอปผู้ให้บริการทางการเงินที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับส่วนสไลด์นี้เขาบอกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลของเขาแบบถูกกฎหมายนะครับ ใช้จ่ายอเนกประสงค์ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ และสไลด์นี้เขาบอกเขาคือเงินก้อนพร้อมใช้นะครับ วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ผ่อนสบายแบ่งจ่ายขั้นต่ำได้สูงสุดถึง สามสิบ เดือน ดอกเบี้ยเป็นแบบดอกเบี้ยลดต้นลดดอกครับสมัครง่ายผ่านแอปนะครับ เงินเดือนน้อยก็สมัครได้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ตรงนี้นะครับทุกคนต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับ สินเชื่อตัวไหนที่มีค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายอะไรก่อนล่วงหน้านะครับ ให้พึงระวังไว้เลยว่าคือมิจฉาชีพนะครับ และสไลด์สุดท้ายของเขานะครับเขาบอกว่าง่ายสะดวกไวเติมเต็มได้ทุกความต้องการนะครับ นี่เลยแอปของเขาสยาม ดี แอล ครับ พอเข้าไปนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผม หน้านี้เลยครับ แล้วก็มาหน้านี้นะครับให้เราลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ คลิปนี้น่าจะตอบผู้ชมได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเจ้าสินเชื่อหรือว่าแอปกู้เงินสยาม ดี แอล เนี่ยเขาคือใครที่มาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเงื่อนไขเป็นยังไง วิธีสมัครสมัครผ่านแอปออนไลน์ตัวไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆ ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ